สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการจับทีมฟุตบอลแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกนะครับอันคลิปนี้ก็จะมาถือว่าเร็วกว่า deadline หนึ่งวันนะครับเพราะว่า วันพรุ่งนี้เนี่ยค่อนข้างติดภารกิจแล้วคิดว่าจะไม่ได้มีเวลามาทำคลิปนะครับก็เลยมาลงคลิปเร็วกว่าหนึ่งวันจากปกติที่จะลงในวันนั้นเลยที่เป็น deadline นะครับสำหรับ deadline ก็เป็นวันพรุ่งนี้ประมาณห้าโมงเย็นนะครับก็อย่าลืมเปลี่ยนตัวกันด้วยนะครับทุกคนส่วนรายละเอียดในคลิปวันนี้ก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าทีมผมในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างในการเริ่มคลิปวันนี้นะครับถือว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมกดไปทั้งหมดห้าสิบสองคะแนนนะครับก็เป็น week ที่โดยค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะคะแนนไม่ค่อยสูงมากกันทุกๆทีมนะครับเพราะว่าที่ fixture ที่หลายๆคนคาดหวังกันเนี่ยก็จะเป็นลิเวอร์พูลเจอฟอเรสต์นะครับก็เป็นผ้าป่าคว่ำไปผ้าป่าคว่ำไปนะครับเนื่องจากว่าแพ้คาบ้านเลยให้กับฟอเรสต์ หนึ่งศูนย์ นะครับคนที่กัปตันซาร่าไปก็น่าจะผิดหวังกันไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับ ส่วนทีมผมเนี่ยถือว่าจุดที่ดีไปในเกมที่ผ่านมาเนี่ยเลือกกัปตันถูกต้องนะครับใส่เออร์ลิงฮาแลนด์ที่มีอยู่ในทีมนะครับก็ได้ได้อานิสงส์นี้ในการกดไปสองลูกนะครับสัปดาห์ล่าสุดเลยเหมือนกับเป็นสวิงเล็กน้อยนะครับในการเลือกกัปตันตรงนี้ในทีมสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ส่วน ถ้าพูดถึงในตำแหน่งอื่นๆในทีมของผมในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่ทำคะแนนกันสักเท่าไหร่นักนะครับ จะทำเนี่ยก็อาร์เซนอลเล็กๆน้อยๆนะครับซาก้าได้ assist ซาลิบาได้ clean sheet นอกนั้นเนี่ยคือไม่มีคะแนนทุกตัวเลยนะครับโดยจุดที่น่าจะผิดหวังที่สุดน่าจะเป็นผู้เล่นของนิวคาสเซิลนะครับอย่างอีซักเนี่ยลงไปแค่ครึ่งเดียวนะครับแล้วก็มีอาการบาดเจ็บ ตรงบริเวณอ่ะใบหน้านะครับก็เลยเล่นครึ่งหลังไม่ไหวเลยโดนเปลี่ยนตัวออกไปนะครับเป็นจุดที่ผมน่าจะผิดหวังที่สุดเพราะว่าคนอื่นๆเนี่ยก็ลงสนาม เต็มเวลากันส่วนใหญ่นะครับแต่ไม่มีคะแนนแค่นั้นเองนะครับก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันต่อนะครับว่าในสุดสัปดาห์นี้อีซักจะเป็นอย่างไรนะครับณเวลาที่อัดคลิปตอนนี้เนี่ยก็คือเอ็ดดี้ฮาวบอกว่าอีซักมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับแต่ผมก็คิดว่าน่าจะไม่เปลี่ยนตัวอะไรใน game week นี้นะครับก็เดี๋ยวค่อยไปลงรายละเอียดกันนะครับในสไลด์ถัดไปส่วนอันดับของผมเนี่ยใน game week นี้นะครับก็ร่วงลงมาเล็กน้อยนะครับจากสองล้านตกลงมาสองล้านหนึ่งแสนโดยประมาณนะครับถือว่าสวิงเล็กๆน้อยๆนะครับในสามสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมจะวนเวียนอยู่ตรงสองล้านนี่แหละครับก็คะแนนจะยังเกาะเกาะอยู่ณบริเวณตรงนี้นะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับเพราะว่าในช่วงต้นฤดูกาลแบบนี้จะ อันดับสวิงกันได้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับสำหรับรีวิว game week ที่ผ่านมาของผมนะครับมาดู game week ที่จะถึงนี้กันเลยดีกว่านะครับเป็น game week ที่ห้ากันแล้วนะครับก็แวบเดียวผ่านมาอย่างรวดเร็วนะครับโดยทีมของผมนะครับคิดว่าตอนนี้เนี่ยมีสาม free transfer นะครับก็น่าจะ roll ต่อไปนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมพิจารณาดูแล้วเนี่ยมีตัวที่น่าเอาเข้าไหมก็มีใน game week นี้นะครับแต่ผมมองถึง upside ที่มีเนี่ยไปเปลี่ยนใน game week ถัดไป game week ที่หกเนี่ยน่าจะ work กว่านะครับโดย plan ของผมตอนนี้เนี่ยคืออยากจะได้กองหลังอาร์เซนอลนะครับอ่ะ game week นี้ก็คือน่าจะ roll ค่อนข้างแน่นะครับคือต่อให้ อีซักมีอาการบาดเจ็บไปเนี่ยผมก็คิดว่าเอนซรีคอนซ่าเนี่ยที่เป็นตัวสำรองเบอร์หนึ่งเจอวูฟแฮมตันในบ้านเนี่ยก็น่าจะพอถูๆไถ่ๆได้เหมือนกันนะครับแม้ว่าจะ upside อะไรอาจไม่ได้เยอะ แต่ผมว่ามีตัวอย่างคอนซ่าเป็นสำรองหนึ่งเนี่ยน่าจะพอไปได้อยู่นะครับ แล้วไปเอา upside ในอนาคตแทน ซึ่ง plan ของผมนะครับใน game week หกเนี่ยก็เอามา spoil ล่วงหน้าคร่าวๆก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็เอาไปพิจารณาอีกหนึ่งสัปดาห์ที่เดี๋ยวโปรแกรมเกมนี้สัปดาห์นี้แล้วก็เอามาพิจารณาร่วมด้วยนะครับ คือผมอยากได้ทางกองหลังอาร์เซนอลอย่างน้อย หนึ่ง คนนะครับ รวมถึง ผู้เล่นตรงกลางที่มี fixture swing มี สอง คนนะครับ แต่ผมอยากจะเลือกมา หนึ่ง คนนะครับ โดยในกองหลังอาร์เซนอลเนี่ยก็ไม่พ้นดาบิดรายาหรือกาเบรียลมากันเยสนะครับที่ผมยังไม่มีเนี่ยผมอยากจะเอาเข้ามารับโปรแกรมที่ง่ายในอีก game week หก game week เจ็ดถัดไปนะครับ แต่ตรงนี้เดี๋ยวต้องมาพิจารณาดูอีกทีว่าจะเอากวาดิโอหรือเฮนเดอร์สันออกนะครับ ก็เดี๋ยวดูผลงานใน week นี้ แล้วก็ตัวเจ็บที่จะมีใน week นี้ด้วยนะครับ ค่อยว่ากันอีกที ส่วนเอเดสันที่ผมใส่มาในสไลด์เนี่ยคือ คือในกรณีแบบนี้นะครับ ถ้าสมมติผมเอาลายาเนี่ยก็ move เดียวเลยเฮนเดอร์สันไปลายานะครับ แต่ถ้าสอง move เนี่ยก็คือกวาดิโอที่ผมอาจจะกังวลเรื่อง game time ว่าไม่ชัวร์เนี่ยแล้วแชมเปี้ยนลีกเตะทีๆแบบนี้เนี่ยเขาจะมีโอกาสโดน rotation อีกไหมนะครับ เพราะว่าอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็โดน rotation ไปเล่นแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าเปลี่ยนแบบเอาเอเดซอนที่เวลาชัวร์เป็นประตูของแมนซิตี้เนี่ยเข้ามาจะดีกว่าไหม อาจจะดูเป็น sideway ไหมก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเนื่องจากว่ากวาดิโอมี upside ที่สูงกว่า แต่ถ้าเอาเรื่องเวลาลงสนามเนี่ยแบบถ้าสมมติติดธุระอะไรหลายๆสัปดาห์ติดๆกันเนี่ยผมค่อนข้างที่โอเคกับการถือเอเดสันมากกว่านะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่เดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักดูอีกทีใน หนึ่ง สัปดาห์ก่อนที่จะถึง deadline ในสัปดาห์หน้าต่อไปนะครับ โดยคร่าวๆเนี่ยไม่เอาเอเดสันกาเบียลคู่นี้เข้า หรือจะเป็นเดวิดรายาตัวเดียวนะครับ ในแผงหลังเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนตรงกลางเนี่ย ก็ตามที่พาดปกคลิปไว้เลยนะครับ ก็คือกอร์ดอนทำอะไรสักอย่างหน่อยใน game week นี้นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็น game week ที่ดีที่สุดของกอร์ดอนใน ห้า game week นี้แล้วนะครับ สุดท้ายละ เพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยนิวคาสเซิลจะเจอกับแมนซิตี้นะครับ จะเป็นสัปดาห์ที่ผมน่าจะเอาตัวนิวคาสเซิลออก ก็หวังว่าทางนิวคาสเซิลอย่างกอร์ดอนเนี่ยน่าจะพอมีคะแนนอยู่บ้างนะครับใน game week นี้ ถ้าไม่มีเนี่ยก็น่าจะมีการบอกลากันคนหนึ่งไม่กอร์ดอนก็อีซักนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นกอร์ดอนสูงกว่านะครับในมุมของผมณเวลานี้ เพราะว่าผมอยากได้กองกลางที่ fixture swing อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้ ไม่ว่าจะเป็นเอมบูโมนะครับที่ โปรแกรมจะ run สวยยาวๆเลยถึง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อะไรอย่างนี้เลยนะครับที่ผมเปิดดูคร่าวๆ หรือว่าจะเป็นจาร์ลอตโบเว่นนะครับอาจจะเป็นตัวในแบบ range ราคา เจ็ดจุดห้า เดียวกันกับกอร์ดอนนะครับก็อาจจะเป็นตัวที่ชัวร์หน่อยโปรแกรมสวยเหมือนกัน แต่ก็เนี่ยครับผมตอนนี้ชอบเอมบูโมมากกว่านะครับก็เลยอาจจะมีมุมที่กอร์ดอนเนี่ยโอกาสไปค่อนข้างสูงกว่านะครับหรือว่าอีกทีหนึ่งเนี่ยดูดูฟอร์มเอเซ่อีกว่าจะเป็นยังไงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับณเวลานี้เปอร์เซ็นต์ที่ กอร์ดอนจะออกยังคงมีสูงกว่านะครับส่วนข้างหน้าเนี่ยก็ฮาแลนด์อิซักนะครับคิดว่าน่าจะยืนยาวๆในทีมของผมนะครับต่อให้อิซัก week นี้ถ้าสมมติไม่ลงเดี๋ยวค่อยตามอีกทีก็ได้ว่า week หน้าเป็นอย่างไรนะครับส่วนเกม week นี้เนี่ยก็ฮาแลนด์อยู่ต่อไปนะครับทีมผมไม่มีการพิจารณาเอาซาร่าเข้ามานะครับก็คือความจริงเนี่ย week นี้จุดไฮไลท์สำหรับทีมผมเลยนะครับคือในหน้ากระดาษเนี่ยถือว่าแย่มากๆเลยนะครับเป็นอีกหนึ่ง game week เลยในสัปดาห์ที่ผ่านมา game week ที่สี่เนี่ยอาจจะมีสถานการณ์เข้าทางอยู่บ้างเช่นลิเวอร์พูลแพ้คาบ้านเนี่ยก็เลยทำให้ผมรอดจากผ้าป่าลิเวอร์พูลไปใน game week ที่ผ่านมานะครับก็เลยคิดว่าอ่ะลุ้นอีกสักสัปดาห์หนึ่งไปนะครับอาร์เซนอลที่ว่าหน้ากระดาษที่แย่สัปดาห์ที่แล้วก็ถือว่าทำได้ดีนะครับมาดูกันว่ามาเยือนแมนซิตี้เนี่ยทางอาร์เซนอลจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่า ลุ้นกันอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับกับคนกัปตันซาร่าผมก็ถือว่าเป็นช่วงในการ differential ที่ดีเลยนะครับในการเอาฮาแลนด์แล้วก็ใส่กัปตันต่อไปนะครับอย่างที่ฟอร์มแดงสองแฮตทริกแล้วก็เพิ่งยิงสองประตูในนัดที่ผ่านมานะครับก็เลยคิดว่าผมไม่น่าจะจำเป็นต้องเอาซาร่าเข้ามานะครับในมุมของผมนะครับแต่ถ้าสมมติใครเล่นสาย safe นะสามารถเอาซาร่าเข้ามาแล้วก็กัปตันจะเป็นทางที่น่าจะ safe กว่าแต่ผมเลือกทางนี้แล้วกันนะครับไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วไปให้สุดทางเลยนะครับอย่างที่ลุ้นสัปดาห์ที่แล้ว work มาลุ้นสัปดาห์นี้อีกสัปดาห์หนึ่งนะครับเพราะว่าทีมผมนะถ้าไปในสัปดาห์หน้าต่อไปเนี่ยทีมจะค่อนข้างเข้าทางเพราะว่า fixture swing มาทางผู้เล่นทีมผมค่อนข้างมากเพราะว่ามีแมนซิตี้นะครับเตรียมไว้แล้วมีอาร์เซนอลที่เตรียมไว้แล้วเช่นกันก็เนี่ยต้องมาลุ้นสัปดาห์นี้นะครับหน้ากระดาษแย่แต่ผลงานเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเกมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกนะครับก็คร่าวๆเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับทีมของผมในสัปดาห์นี้นะครับถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เวลาหมดหมดเวลานะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ